ครับสวัสดีตอนสายๆสิพากันมายกสะดุ้งอุปกรณ์ด้วยเต็มบาอยู่นี่ มาเบิ่งน้ำไหลตามตามนี่ครับ พุละสิ ลงไปมองกอไผ่พุละมองทางมีทางอยู่ พิกัดโนนสุงวน เออ น้ำ น้ำหลากฤดูน้ำหลาก อัน เดี๋ยวเพิ่นก็มาเอาออกหรอกมันแนวอันอยู่เนี่ย เดี๋ยวหัวหน้าเพิ่นจะมาเอาออก ฝนตกมากอะเป็นจังซี่ละอาการของฝน ฟ้าอากาศ เข้าไปมันคือยัง คับแคบแต่ ไปผู้นำทาง โอ้โอ้ของ เนี่ย อะไรล่ะ มันหยังคือย่ำยางอยู่ที่ปัดนี้ โอ้ย ครับทางยางไป ย่างไปเรื่อยๆนี่ละน้ำขังปลาน้ำสร้อยละ มองนี่สิเป็น คู่ฝ่าย คู่ฝ่ายเพิ่น ครับมาหอดไม้แล้วนี่ละ หอดไม้แล้ว เอามองนี้ว่าจะเขาออกไปตั้งในพุ่นเด้ ออกไปตั้งในพุ่น เดี๋ยวเอานี่ถือเอานี่เนี่ย เอาของไปนี่สักก้อนค่อยย่างเข้าไปเอา
เอาค่อยงวกไปนี่นะ
เออมันมันได้ตำแหน่งมันได้ก้มนะ
ที่ก้มแล้วล่ะให้ว่า
ที่กลางสะดุ้งได้บ่ทั้งใน เตรียมสะดุ้งมาแล้ว ครับ บรรยากาศหมองน้ำ พูดอะไรน้ำขึ้น เครื่องกกไม้แล้วครับคือกกเดือแล้ว ครับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ครับเด้อขอตัวทำ กลางสะดุ้งจักบาทก่อนขอบคุณผู้รับชมผู้ติดตามทุกทุกท่าน สวัสดีครับ